การเมืองวันนี้เป็นไปตามคาดไม่มีพลิกโผนะครับแต่มีผิดคิวกันอยู่บ้างตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นของอาจารย์วันนอร์ตามคาดแต่การชิงตำแหน่งรองประธานคนที่หนึ่งครับของก้าวไกลเสนอชื่อของปดิพัทธ์ตามที่มีการแถลงไปเมื่อวานนี้นะครับแต่คนที่เสนอชื่อแข่งก็คือรวมไทยสร้างชาติครับเสนอชื่อของนายวิทยาแก้วภราดัยแต่ว่าเหมือนไม่ได้นัดเพื่อนเพราะเสียงของฝ่ายค้านตอนนี้เต็มๆเนี่ยต้องมีหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงปรากฏว่าเสียงของนายวิทยาเนี่ยได้หนึ่งร้อยห้าเสียงครับเสียงที่หายไปที่ไม่ได้นัดหมายการคาดว่าน่าจะเป็นเสียงของภูมิใจไทยครับ
การเลือกรองประธานสภาคนที่หนึ่งเนี่ยค่ะเหมือนเป็นการหยั่งเสียงเหมือนเป็นการเช็คชื่อ
อืม
ตรวจแถวของขั้วว่าที่รัฐบาลไปด้วยในตัวนะคะแล้วผลสรุปค่ะนายปฏิพัฒน์ก็ได้รับคะแนนเสียงขาดลอยสามร้อยสิบสองคะแนนซึ่งนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็บอกว่านี่แสดงถึงความเป็นเอกภาพของแปดพรรคการเมืองแสดงให้เห็นถึงความไม่แตกแถวกันขณะที่ในวันมูหะมัดนอมทายืนยันพร้อมทำหน้าที่ด้วยความเป็นกลางและเตรียมที่จะยื่นลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคประชาชาติค่ะ การประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้พลตำรวจโทวิโรจน์เป่าอินสสเพื่อไทยนั่งเป็นประธานการประชุมชั่วคราวก่อนนะคะแล้วก็เข้าสู่วาระให้ได้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปฏิญาณตนก่อนเข้ารับหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสิบห้าแต่ว่ามีสมาชิกเข้าร่วมปฏิญาณตนเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คนจากทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบแปด คนมีสสหนึ่งคนลาการประชุมเนื่องจากติดภารกิจค่ะ หลังจากนั้นก็เข้าสู่วาระการลงมติเลือกประธานสภา
ขอเสนอนายวันมูฮัมหมัด
โดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสพรรคก้าวไกล
นอมทา เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร
เสนอชื่อนายวันมูหะมัดนอมะทาสสพรรคประชาชาติเป็นประธานสภา
ขอผู้รับรองครับ
โดยไม่มีคู่ชิงค่ะไร้คู่ชิงก่อนที่ในวันมูหะมัดนอมะทาแสดงวิสัยทัศน์โดยยึดหกหลักขับเคลื่อนงานสภาพร้อมน้อมนำพระราชดำรัสมาเป็นแนวทางการทำงานก่อนย้ำถึงความเป็นกลางทางการเมืองและโปร่งใสค่ะ ในวันมูหะมัดนอมะทายังระบุถึงการเตรียมลาออกจากเก้าอี้หัวหน้าพรรคประชาชาติเพราะว่าด้วยเงื่อนไขตามรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ผู้ดำรงตำแหน่งนี้จะต้องวางตัวเป็นกลางทางการเมืองพร้อมกับย้ำถึงจุดยืนในการขับเคลื่อนงานทางการเมืองของพรรคประชาชาตินะคะโดยเฉพาะการเปิดโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่เข้ามาทำงาน ก่อนจะชี้ว่าการแก้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองนั้นไม่ได้กำหนดเอาไว้ใน เอ็ม โอ ยู ค่ะ
ครับถ้ารัฐรัฐถ้ารัฐมันกำหนดเราต้องเราต้องปฏิบัติตามครับนะเพราะว่าหัวหน้าพรรค คือประธานสภาต้องเป็นกลางแต่ผมต้องขอไปศึกษาดูรัฐธรรมนูญว่า ต้องต้องลาออกเมื่อไหร่ผมคิดว่าหลังจากโปรดเกล้าแล้วนะครับ
มันถือเป็นการเสียสละสองเด้งเลยไหมคะอาจารย์
ก็
เสียเก้าอี้
ก็ก็มีคนทำงานนะครับคือยังไงในพรรคก็ต้องมีคนทำงานแล้วก็ ไม่ใช่ว่าผมจะเป็นหัวหน้าพรรคตลอดไปฮะนะก็ดีเป็นโอกาสที่คนที่ก็จะเป็นหัวหน้าพรรคต่อไปได้มาช่วยทำงานสานต่อนะครับครับ
มาดูการโหวตเลือกรองประธานสภาคนที่หนึ่งครับรวมไทยสร้างชาติเสนอชื่อนายวิทยาแก้วภราดัยเป็นคู่ชิงกับนายปดิพัทธ์สันติภาดาจากก้าวไกลครับใช้เวลากว่าสองชั่วโมงนะครับเพราะเวลามีคู่ชิงแบบนี้ต้องลงมติลับผลก็คือนายปดิพัทธ์ได้คะแนนเสียงขาดลอยครับสามร้อยสิบสองคะแนนเป็นไปตามเป้า ขณะที่ของนายวิทยานั้นได้หนึ่งร้อยห้าคะแนนมีคะแนนที่งดออกเสียงเจ็ดสิบเจ็ดคะแนนนะครับแล้วก็มีบัตรเสียสองคะแนนมีข้อสังเกตครับถึงคะแนนโหวตสามร้อยสิบสองคะแนนของก้าวไกลเพื่อไทยแปดพรรคร่วมเนี่ยเป็นไปตั้งคาดนะครับมีหนึ่งคนเป็นสสของพรรคที่หยุดปฏิบัติหน้าที่ส่วนอีกหนึ่งเสียงก็คือพลตำรวจโทวิโรจน์ที่ปฏิบัติหน้าที่ประธานสภาชั่วคราวครับซึ่งเสียงที่เพิ่มมาอีกสองเสียงเชื่อว่าคาดว่าจะมาจากพรรคเล็กครับขณะที่นายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานสสพรรคเพื่อไทยนั่งตำแหน่งรองประธานสภาคนที่สอง มีผู้เสนอชื่อคนเดียวไม่มีคู่แข่งครับ
ค่ะ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็แถลงย้ำถึงความเป็นเอกภาพของพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลแปดพรรคที่สามารถรวบรวมเสียงได้แบบไม่แตกแถวนะคะและถือว่าเป็นสัญญาณแนวโน้มในการเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลส่วนนายปฏิพัฒน์ก็แถลงขอบคุณในการเดินหน้างานสภาพร้อมยอมรับว่านี่เป็นบทบาทใหม่ที่ท้าทายในฐานะรองประธานสภาและขณะนี้ได้ลาออกจากกรรมการบริหารพรรคแล้วค่ะ
ว่าเราสนใจในเรื่องของเป้าหมายในการจัดตั้งรัฐบาล แล้วก็การฟอร์ม กฎหมายสภานิติบัญญัติที่ดีให้ได้ เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าผลที่ออกมานะครับมันไม่ได้เป็นว่าใครยอมใคร นะครับเพราะมันผ่านการเจรจาอย่างดีที่สุด และทุกการเจรจาอยู่ในการจับจ้องและวิพากษ์วิจารณ์ของพี่น้องประชาชนเสมอ สิ่งนี้ทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็พอเราไม่ได้มาคิดว่าใครจะดำรงตำแหน่งอะไรแต่เอาเป้าหมายแล้วก็เอานโยบายเป็นตัวตั้งเฉกเช่นเดียวกับการฟอร์มรัฐบาล การฟอร์มทีมนิติบัญญัติก็จะมีเอกภาพเฉกเช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนนายวิทยาแก้วภราดัยนะคะสสพรรครวมไทยสร้างชาติก็แจกแจงถึงเหตุผลในการชิงเก้าอี้รองประธานสภาคนที่หนึ่งเพราะต้องการแสดงจุดยืนทางการเมืองอยู่ฝ่ายตรงข้ามและระบุว่าไม่เห็นด้วยกับหลายนโยบายของพรรคก้าวไกลและยืนยันไม่เสียใจที่ในที่สุดพลาดตำแหน่งนี้ไปค่ะ